ข้อนี้ เขาบอกว่า ให้เราหาคำตอบของ x ยกกำลังสองลบยี่สิบห้า x บวกด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบหก เท่ากับศูนย์ให้เราแยกตัวประกอบพหุนามของมันออกมา ตรงนี้ คือหาตัวที่มาคูณกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบหก และบวกกันได้ลบยี่สิบห้า อะไรคูณกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบหก คือสิบสามคูณสิบสอง สิบสามคูณสิบสองได้หนึ่งร้อยห้าสิบหก แต่มันต้องบวกกันได้ลบยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนจากสิบสามคูณสิบสองเป็นลบสิบสามคูณด้วยลบสิบสอง เพราะว่าลบลบคูณกันมันจะได้เป็นบวกจาก ลบสิบสามคูณลบสิบสองมันก็จะคูณกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วก็บวกกันได้ลบยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเราก็เขียนแยกตัวประกอบพหุนามของมันออกมา x กำลังสองแยกเป็นสองวงเล็บ วงเล็บที่หนึ่งเอา x มาใส่ตัวหนึ่ง เป็นสองวงเล็บคูณกัน วงเล็บอีกวงเล็บเอา x มาใส่เลย อย่างนี้ ที่เราหาคำตอบมาได้เมื่อกี้คือ x ลบสิบสาม เอ่อ ลบสิบสามคูณด้วยลบสิบสอง เราก็เอาใส่ในนี้เลยว่า x ลบด้วยสิบสาม คูณด้วย x ลบด้วยสิบสอง ตอนนี้เราแยกตัวประกอบของมันออกมาแล้ว ให้เรามาเขียน มันจะเขียนได้เป็นสมการนี้ก็คือ x ลบสิบสามเท่ากับศูนย์ กับ x ลบสิบสองเท่ากับศูนย์ เราย้ายข้างสมการ ย้ายข้างสมการปกติ เป็น x เท่ากับสิบสาม เพราะว่าลบสิบสามย้ายไปก็จะกลายเป็นบวกสิบสาม ตัวนี้จากสิบสองย้ายไปก็จะกลายเป็นบวกสิบสองจากลบสิบสอง มาข้อต่อมา เขาบอกว่า ให้หาคำตอบของห้าลบสาม x กำลังสองเท่ากับสอง x ในตัวเนี้ย เรายัง แยกตัวประกอบไม่ได้ เราต้อง ย้ายข้างก่อน ย้ายข้างสมการทั่วไป เขียนจะเขียนได้เป็น สาม สาม x กำลังสอง ลบด้วย สอง x ลบห้า คือเรา เอาศูนย์ย้ายมาทางนี้ก่อน คือจากตรงนี้เราเอา ห้า กับลบ สาม x กำลังสอง ย้ายมาด้านนี้ เสร็จแล้วก็เอาศูนย์เท่ากับตรงนี้ ให้เราก็ให้เราคิดออกมาได้เลย ก็จะกลายเป็น หาอันนี้ต้องใช้วิธีแยกตัวประกอบออกมาก่อน สาม ก็คือ สาม คูณด้วย หนึ่ง ห้า ไอ้ลบห้าก็จะเป็น ลบห้า ลบห้า คูณด้วย หนึ่ง จับคูณไขว้กันอย่างนี้ ได้เป็น สาม ตรงนี้เป็นลบห้า บวกกันต้องได้เท่ากับตรงกลาง หรือว่าลบสอง จับลบห้าบวกด้วย สาม ได้เท่ากับ ลบสอง แสดงว่าถ้าเกิดมันบวกกันได้ตรงกลาง แสดงว่าถูกแล้ว เราเอามาเขียน เอาตรง สาม ลบห้า สาม ลบห้า เขียนเป็นวง วงเล็บแรก จะได้เป็น อ่า สาม x สาม x กับอีกวงเล็บหนึ่ง อีกวงเล็บหนึ่ง เอา หนึ่ง กับ หนึ่ง หนึ่ง กับ หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง คือ x เราก็เอา x ไปใส่อีกวงเล็บ จะได้เป็น สาม x ลบด้วย ห้า นี่เอาตรงนี้มาใส่ แล้วก็ x บวก หนึ่ง ต่อมาคิดหาคำตอบเหมือนเดิมเลย เขียนออกมาก็จะได้เป็น สาม x ลบห้า เท่ากับ สาม x ลบห้า เท่ากับ ศูนย์ สาม x ลบห้า เท่ากับ ศูนย์ กับอีกอันหนึ่งก็จะเป็น x บวก บวกด้วย หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ คิดปกติเลย ย้ายค่าสมการปกติ ตัวนี้ สาม x ลบห้า ย้าย ลบห้าไป บรรทัดแรกก็จะเป็น สาม x เท่ากับ สาม x เท่ากับห้า สาม x เท่ากับห้า บรรทัดต่อมาย้ายสามไปหารก็จะกลายเป็น x เท่ากับห้าส่วนสาม เพราะมันหารไม่ได้ ถ้าหารจะกลายเป็นทศนิยม ต่อมา x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ย้ายข้างปกติ x เท่ากับลบหนึ่ง ได้คำตอบแล้ว ข้อนี้ x จะได้คำตอบเป็น ห้าส่วนสาม และก็ลบหนึ่ง